สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocofarm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับ ทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ อ่าพอดีลงมาดูต้นพริกข้างบ้านครับ ปลูกใส่กระปลูกอ่าปลูกใส่กระถางเอาไว้นะครับ แล้วมาเจอว่าที่ต้นมันอะมีเพลี้ยขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ว่าต้นมันเองก็เป็นลูกด้วยนะครับ เป็นเป็นดอกมาแล้วด้วย ก็เลยว่าจะมาจัดการกับเพลี้ยแป้งกัน เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าเพลี้ยแป้งมันมันมันอ่ามา ที่ต้นพริกอะเยอะขนาดไหนนะครับ เนี่ยนะครับ ต้นพริก ทำไว้หลายกระถางนะครับ แต่ว่าเอายกมา กระถางเดียวก่อนนะครับเอาให้เพื่อนๆดูกันเห็นไหมครับ <laughs> เป็นลูกแล้วด้วยนะครับ แล้วก็นั่นเห็นไหมครับขาวๆใต้ใบเดี๋ยวผมซูมให้นิดนึงดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เต็มเลยอ่ะ นะครับ ปกติว่ากันว่าเพลี้ย อ่ามาด้วยมดนะครับ แต่ต้นนี้ผมพยายามดูแล้วมันไม่มีมดนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะมาได้ยังไงนะครับ แต่ว่าเนี่ยใบเริ่มเริ่มเหลืองเริ่มเริ่มด่างเห็นไหมครับ เริ่มเหลืองเริ่มเริ่มด่างแล้วนะครับ ก็อาการหนักแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาช่วยกันนะครับ ด้วยสูตรนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ลองใช้แล้วค่อนข้างจะได้ผล นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นสูตรอะไรนะครับ นี่นะครับ ส่วนผสมนะครับ อยู่ในครัวบ้านเราเลย นะครับ เป็นตัวน้ำยาล้างจานกับน้ำมันพืช นะครับ น้ำยาล้างจานนะครับน้ำยาล้างจานเราก็ใช้กันบ่อยนะครับ ใช้เป็นสารจับใบ เวลาจะฉีดไม่ว่าจะฉีด กำจัดแมลง ฉีดฆ่าหญ้าหรืออะไรก็ตามแต่เราจะใช้ตัว ตัวน้ำยาล้างจานเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันจะลื่นและมันก็จะจับใบจับที่ผิวของตัวแมลงอ่ะได้นานนะครับทำให้ตัวสารออกฤทธิ์อย่างอื่นทำงานได้นะครับ ส่วนน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกอะไรจะไปจะไปเคลือบตัวแมลงตัวเพลี้ยนะครับ เหมือนกับเป็นการ จับเพลี้ยใส่ถุงแล้วมัดปากไว้นะครับ มันก็จะหายใจไม่ได้นะครับ ไม่กี่นาทีมันก็ตายนะครับ นี่นี่คือหลักการง่ายๆที่ที่มีคนทำแล้วมันได้ผลนะครับ อัตราส่วนที่จะใช้นะครับ จะใช้น้ำอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบลิตรนะครับ ประมาณ ห้าหกร้อยซีซีนะครับ ก็จะใช้ตัวน้ำยาล้างจานประมาณครึ่งช้อนชา นะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันพืชประมาณสองช้อนชานะครับ มาเดี๋ยวเราผสมกันเลย อ่ะเราไม่ต้องใส่นี้ก็ได้นิดเดียวครับ โอเค น้ำยาล้างจานครึ่งช้อนชาครับ น้ำมันพืช น้ำมันพืชเราใช้สองช้อนชาครับ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยครับ โอเคครับฉีดได้เลยครับเวลาฉีดพยายามฉีดให้โดนโดน โดนตัวมันนะครับโดนใบมันเยอะๆนะครับ ฉีดได้เปียกเลย โอเคครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอซูมนิดนึง นี่นะครับ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ก็โดย นี่นะครับ ก็ ตายเกิน เกิน เกินครึ่งอะนะครับ ถ้าตายอะ เดี๋ยวซูมไปดี นี่นะครับ ครับ สูตรนี้เราฉีดซ้ำได้เลยนะครับ ฉีดซ้ำได้บ่อยเลย นะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าพอฉีดไปแล้วนะครับ ฉีดไปแล้วเหมือนฉีดผักบางชนิดเหมือนพวกผัก อ่า ผักสลัดหรืออะไรพวกนี้นะครับ ฉีดไปแล้วไอตัวจะมีน้ำมันเคลือบอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับใบนะครับ แต่ถ้าใคร กังวลก็สามารถ อ่า หลังจากฉีดไปแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือฉีดน้ำล้างได้เลย นะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเพลี้ยพวกนี้หลังจากเรา เราฉีดตัวน้ำมันพืชกับน้ำยาล้างจานลงไปแล้วเนี่ย มันจะเคลือบตัวอยู่ประมาณสัก ห้านาทีสิบนาทีเนี่ย พวกนี้มันก็ตายมันก็หนีหมดแล้วนะครับ โดย โดยส่วนส่วนมากนะครับ เราสามารถฉีดซ้ำได้เลยนะครับ ก็ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกครับ เกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มันมีหลาย หลายสูตรหลายวิธีนะครับ แล้วแต่ว่าผักของเราเพลี้ยที่บ้านเรานะครับ มันจะ มันจะโดนกับตัวสูตรไหนนะครับ ผมลองใช้กันดูนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามที่ผ่านมานะครับ ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ